คู่รักดาราดังโชว์สวีทจุ๊บออกสื่อแอฟ ทักษอรเห็นแล้วถึงกับทนไม่ไหว อีกหนึ่งคู่รักที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันระหว่างไบร์ท พิชญทันและโต๋ศักดิ์สิทธิ์เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล อย่างล่าสุดหนุ่มโตได้ทำคลิปอวดช็อตสวีทผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวในหัวข้อ How to ทำให้แฟนเลิกเล่นมือถืออย่างถูกวิธี ในคลิปสาวไบร์ทนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ หนุ่มโตก็ได้แกล้งทำขวดน้ำตก แล้วจับมือไบร์ทไว้ เมื่อสาวไบร์ทจะก้มหยิบขวดน้ำพร้อมจุ๊บเบาๆหนึ่งครั้ง ทำสาวไบร์ทถึงกับเขินตีไหล่ไปหนึ่งทีเลยทีเดียว งานนี้คนบันเทิงและแฟนคลับต่างแห่กดไลค์และคอมเมนต์แซวกระหน่ำแม้กระทั่งแอฟ ทักษอรยังคอมเมนต์บอกว่าน่ารักด้วยจ้า ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ